สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่แปลงนาข้าวนะครับ กข 15 นะครับ เป็นมะลิเดาะนะครับพี่น้อง ก็อายุได้ 60 มื้อแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมนสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับครับพี่น้องครับ ว่าฮอร์โมนนี่เอามาฉีดเพื่อบำรุงนะครับ บำรุงข้าวให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับพี่น้อง ให้ได้ผลผลิตหลาย มาเบิ่งครับว่าเป็นฮอร์โมนอีหยังครับพี่น้องครับ อันนี้คือฮอร์โมนตัวใหม่นะครับ ที่บ่าวโอเอามาทดลองนะครับ กับนาแปลงนี่ 13 ไร่ครับพี่น้องครับ คือฮอร์โมนชัดเจนพลัสครับพี่น้องครับ เห็นมีคนแนะนำนะครับว่าฮอร์โมนนี่เอามาใส่แล้วนะครับ ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหลายนะครับ บ่าวโอก็เลยเอามาใส่กับนาข้าวที่เป็นข้าวเดาะนะครับ สรรพคุณของฮอร์โมนยี่ห้อนี้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็มีสรรพคุณช่วยบำรุงพืชนะครับ ช่วยให้พืชแตกรากแตกกอดีนะครับ ทำให้ข้าวใบตั้งเขียว ที่สำคัญทนต่อโรคและแมลงนะครับ และยังช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเครียดของพืชนะครับพี่น้อง และช่วยให้พืชฟื้นตัวได้เร็วนะครับ นี่คือสรรพคุณของเพิ่นนะครับ รายละเอียดสรรพคุณก็บำรุงรากและลำต้นนะครับ บำรุงใบ สร้างภูมิต้านทานพวกเป็นโรคพวกแมลงนะครับ แล้วก็ปรับปรุงดิน ฟื้นฟูสภาพนะครับพี่น้องครับ ฮอร์โมนนี่ก็ประกอบไปด้วยส่วนผสมนะครับ มีฮิวมิก B1 สาหร่าย และอะมิโน ก็ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเลย บ่าวโอเห็นสรรพคุณก็เลยเอามาทดลองใส่ ก็บ่ได้ทดลองครับ เอามาใส่เลยกับนาข้าว เพื่อหวังว่าให้ข้าวได้เพิ่มผลผลิตนะครับพี่น้องครับ กะอย่าดราม่าเลยครับพี่น้องครับ ที่เห็นพ่นอยู่นี่ก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ แล้วสิว่าบ่าวโอใส่แรงงานหญิง <laughs> บ่แม่นนะครับ ก็คือกับสลับกันพ่นนะครับ แต่ว่าที่นำเสนอนี่ก็อยากให้มองในอีกมุมหนึ่งนะครับ ของผู้หญิงเรา ว่าเพิ่นมีความทำได้หลายหลายทางนะครับเนาะ เอาละครับ ก็มาเบิ่งการพ่นฉีดฮอร์โมนบำรุงข้าวนะครับ ข้าวนี้อายุ 60 วันนะครับพี่น้องครับ ข้าว 60 วันบ่าวโอก็สิฉีดฮอร์โมนชัดเจนพลัสนะครับ ซื้อมา 3 ชุดนะครับพี่น้องครับ 3 ชุด ซื้อ 2 แถม 1 ได้ 3 ชุด เพิ่นก็จะขายชุดละ 350 บาทนะครับ ชุดหนึ่งกระปุกหนึ่งนี่ก็ฉีดได้ทั้งเบิด 15 ไร่นะครับ แปลงของบ่าวโอเองก็มีเนื้อที่ 13 ไร่นะครับพี่น้องครับ ก็ 3 ชุดนี่น่าจะฉีดได้ 3-4 รอบนะครับ บ่าวโอก็จะฉีดทุก 7 วันนะครับพี่น้องครับ ซ้ำๆทุก 7 วัน เพราะตอนนี้ข้าว 60 วันแล้วนะครับ ก็จะฉีดทุก 7 วันก็พอดี เกือบจะหมดช่วงข้าวรับรวง ข้าวกำลังตั้งท้องพอดีครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าช่วงนั้นฉีดฮอร์โมนไปแล้ว ข้าวเขียวแตกกอดีนะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรง บ่าวโอก็จะไม่หว่านปุ๋ยนะครับ สิบ่หว่านปุ๋ย ก็ถือว่าจะไปลดต้นทุนปุ๋ยไปนะครับ สิฉีดแต่ฮอร์โมนชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าข้าวเขียวดีแล้วก็ปุ๋ยก็บ่จำเป็นก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะเราฉีดแต่ฮอร์โมนที่ซอยบำรุงนะครับ ก็เบิ่งโดยต้นข้าวเอาครับพี่น้องครับ ถ้าข้าวขึ้นมาเขียวแตกกอดี ใบสดใบงามนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ก็แสดงว่าข้าวเฮาก็สิออกรวงนะครับ เป็นน้ำนมเป็นแป้งที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่าวโอก็มานำเสนอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหาฮอร์โมนที่เอาไปฉีดบำรุงนาข้าวนะครับ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ บ่าวโอก็เอามาทดลองนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าพี่น้องสนใจอยากทดลองก็เข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็ขายอยู่นะครับ เพจชัดเจนการเกษตรนะครับ พี่น้องครับ ก็บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วมันตรงกับวัตถุประสงค์นะครับ ตรงกับการทำเกษตร การทำนาของเฮานะครับ ก็เอามาใช้เบิ่งนะครับ ถ้ามันดีจริงนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าเอามาแชร์มาแบ่งปัน เอามาเป็นทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาสิได้มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ ในการที่สิหาวิธีเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ จากที่เฮาเคยได้ผลผลิตมาตรฐานเลย ข้าวมะลิ กข 15 นะครับ 1 ไร่ก็จะได้อยู่ 500 ถึง 600 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ถ้าเฮาฉีดเพิ่มเข้าไป สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาอีก 700-800 กิโลกรัมต่อไร่นี่ ก็ถือว่า ตอบโจทย์ครับพี่น้องครับ ถือว่าตอบโจทย์ของเฮาเลยนะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโอก็มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนครับ ขอบคุณครับ